อ้าวเชิญนิมนต์
แต่งตัว เป็นวัดเส้าหลินเชียว
นิมนต์ ผู้สอนกลับมา พระเอกก็เป็นเหรอ นิมนต์ กูคิดว่ากูอยู่วัดเจ้าหลิน เดี๋ยวแป๊บนึง
โยม เป็นพระ เราต้องสำรวมกิริยามารยาทท่าทาง
เป็นพระนะหลวงพี่ พระเราต้องสำรวมมึงมาพาโวยมันไม่ได้เลยจะพูดมึงพูดกูด่าคำหยาบด่าใครห้ามเลยเข้าใจไหมหลวงพี่อ่ะชิบหายอะไรเข้าไปกัดวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโยมโยมมาเห็น เห็นว่าเรานะไม่เรียบร้อยมันจะไม่ดี วันนี้เราทำวัดเช้ากันหรือยัง
ยังเลย
เราทำวัดเช้ากันสิ
อีกด้านหนึ่งลัดดาหนีลูกชายจนมาถึงที่วัด
สวดมนต์นอนคอยจะ